ชื่อเสียงของคุณสมพงษ์ วงศ์รักไทยนั้นจะโด่งดังเกี่ยวกับเรื่องเป็นนักพากย์หนังนะครับและที่ยืนอยู่ข้างหลังท่านก็คือครูของท่านครับครูเสน่ห์โกมารชุน คุณสมพงษ์ วงศ์รักไทยนั้น เคยตั้งวงดนตรีนะครับบางกอกชาชาชานะครับ แล้วก็นอกจากเป็นนักพากย์หนังแล้วก็ ยังมาเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังด้วยครับในยุคหนัง 16 มม.แล้วก็ 35 มม.นะครับที่กำลังเล่นตลกกับบังเละ และที่จะให้ดูนี่ก็คือภาพที่หาดูยากๆของคุณสมพงษ์ วงศ์รักไทยนะครับ นั่นก็คือภาพที่ท่านได้มาร่วมแสดงภาพยนตร์นะครับ และบางเรื่องก็เป็น หนังที่ท่านสร้างเองแหละครับ อย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ปี 2510 นะครับหนังเรื่องเจ็ดพระกาฬนะครับ ซึ่งก็มีดาราหลายคนนะครับที่ยืนอยู่ข้างหลังนะครับ ท่านก็จะอยู่ในเงามืดแบบนี้แหละครับก็เป็นไปตามบทนะครับตอนแรกๆก็จะไม่เปิดเผยตัวนะครับว่า ใครคือหัวหน้าใหญ่นะครับ ที่เรียกเหล่าเจ็ดพระกาฬนะครับ ให้มาร่วมงานนะครับ ถอดโบกนั่นคุณอดินันท์นะครับคุณอดุลนะครับคุณรุต มิตรชัยบัญชาชุดดำนะครับแล้วก็ขวาสุดจะเป็นคุณ ประจวบฤกษ์ยามดีนะครับนี่คือ เจ็ดพระกาฬนะครับที่ถูกดึงเข้ามาร่วมงานนะครับหนังเรื่องนี้มีแผ่นแล้วนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับคุณสมพงษ์นั้นท่านร่วมกับครูชาลีอินทรวิจิตรนะครับในการสร้างหนังนะครับแล้วต่อมาก็แยกมาสร้างด้วยตัวเองนะครับ หนัง 35 มม.หลายเรื่องนะครับที่ คุณสมพงษ์ วงศ์รักไทยสร้างไว้นะครับเช่นเรื่องมนต์รักดอกคำใต้ดอกคูณเสียงแคนนะครับก็เป็นที่พูดถึงนะครับข้าชื่อไอ้เพลิงนี่ก็เป็นที่พูดถึงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ท่านจะไม่ค่อยแสดงหนังนะครับมีแต่ในยุค 16 มม.นะครับที่เราค้นพบว่านี่แหละครับคุณสมพงษ์ วงศ์รักไทยนะครับในฉากท้ายสุดนะครับวิ่งหนีคุณประจวบนะครับ ที่เราพบนะครับก็มีอยู่2เรื่องนะครับซึ่งจะฉายให้ดูวันนี้นะครับเรียกว่าเป็นภาพหาดูยากๆนะครับของ นักพากย์หนังชื่อดังนะครับสมพงษ์ วงศ์รักไทยนะครับยังไม่ตายนะครับต้องกระเสือกกระสนไปหน่อยนะครับ จะมีกระสุนหมดเดี๋ยวจะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับมารับไปนะครับเป็นฉากจบ วิธีหนีก็โปรยเงินเลยครับ ไปดีกว่า ประจวบก็ยิงนะครับ สมพงษ์ก็วิ่งหนีไปนะครับแล้วก็จะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของเรื่องเจ็ดพระกาฬนะครับที่ท่านเป็นผู้สร้างนะครับแล้วก็มาร่วมแสดงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พวกเราตรวจพบนะครับว่า มีคุณสมพงษ์ วงศ์รักไทยนะครับไปร่วมแสดงอยู่หนึ่งฉากนะครับในฉากที่อยู่ในเวทีร้องเพลงนะครับนี่แหละครับคุณ สมพงษ์ วงศ์รักไทยนะครับเมื่อปี 2513 จากหนังของคุณเชิดทรงศรีในเรื่องลำพูนะครับ เรื่องนี้เราทำฟิล์มแล้วก็พากย์เสียงฉายไปแล้วนะครับท่านที่ยังไม่เคยดูก็ลองคลิกดูนะครับฉากนี้จะเป็นฉากที่หลังจากที่สังทองสีใสร้องเพลงเสร็จแล้วนะครับคุณสมพงษ์ก็จะมากล่าวถึง เพชรราชวราชแล้วก็คุณปริมประภาพรนะครับ และนี่ก็เป็นฉากที่คุณสังทองศรีใสร้องเพลงนะครับ คุณ สมพงษ์ วงศ์รักไทยก็จะเป็นลูกคู่อยู่บนเวทีนั่นแหละครับ เท่าที่สำรวจมาจากฟิล์มภาพยนตร์ที่เรามีนะครับ ก็จะพบคุณ สมพงษ์ วงศ์รักไทยอยู่ในฟิล์มหนังอยู่แค่ 2 เรื่องก่อนนะครับ ก็คือเรื่องเจ็ดประการปี 2010 แล้วก็ลำพูปี 2013 นะครับ ส่วนภาพนี้เป็นช่วงงาน 39 ปีรำลึกพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ ก็ คุณสมพงษ์ วงศ์รักไทยก็รับเชิญจากผมนะครับ เข้าไปเป็นวิทยากรที่หอภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ผู้สื่อข่าว ทีวีไทยนะครับ หรือว่าปัจจุบันเป็นไทยบันเทิงนั่นแหละครับ ก็ มาทำข่าวนะครับ สัมภาษณ์สมพงษ์ วงศ์รักไทย เกี่ยวกับเรื่องราวของพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ ก็เป็นงานเก่านะครับ เมื่อครบ 39 ปีมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตนะครับ